ที่มันแตกต่างกัน นะครับ ดังนั้นนะครับเราต้องยอมรับในจุดนี้ก่อน นะครับ บอกว่าพลเมืองดิจิทัลที่ดีไม่ควรที่จะเพิกเฉยเมื่อเห็นผู้อื่นถูกปฏิบัติตามอย่างไม่ถูกต้อง คือประเด็นนี้นะครับไม่ได้บอกว่าเป็นประเด็นที่ว่าคุณพิจารณาแล้วมันไม่ถูกต้องแต่มันเป็นความไม่ถูกต้องจริงๆ อย่างเช่นการถูกเอารัดเอาเปรียบ นะครับ คุณก็อาจจะแสดงความคิดเห็นหรือให้ข้อเสนอแนะ นะครับในทางที่มันถูกอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็นะครับร่วมการสร้างสรรค์ให้สังคมมันเป็นสังคมที่น่าอยู่เป็นสังคมที่สร้างสรรค์นั่นก็คือลักษณะของ การใช้งานในทางที่มีมารยาทนั่นเอง นะครับ โดยนะครับสิ่งที่พวกเรากำลังละเลยไม่ได้ถือว่าเป็นการละเลยละครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่คุณปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น นะครับ ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น แล้วมารยาทมันควรเป็นแบบไหนยกตัวอย่างเช่นอันที่หนึ่ง นะครับในเรื่องของการโทรศัพท์ นะครับในเรื่องของการโทรศัพท์ วัยรุ่นหลายคนอย่างพวกเรานะครับวัยรุ่นหลายคนอย่างพวกเราถามว่านะครับเรื่องของมารยาททางโทรศัพท์เป็นยังไงบ้างนะครับบางทีผมได้รับสายผมยังไม่รู้เลยว่าคุณเป็นใครปลายสายเป็นใคร นะครับก็แสดงว่าอ้าว คือจู่ๆคุณก็บอกไปเลยว่า ต้องการแบบนี้สมมุตินะครับถ้าคุณโทรมาแล้วคุณไม่ได้แนะนำตนเองว่าเป็นยังไง นะครับ ก็โผล่เข้ามาตุ้มจนพูดไปแล้วสุดท้ายก็ต้องวกกลับมาจุดเดิมว่าตกลงคุณเป็นใครแล้วมีเรื่องอะไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมารยาทในการพูดคุณก็ต้องใช้คำศัพท์ที่เพราะว่าอะไรครับคุณต้องเลือกใช้คำศัพท์ที่มันเหมาะสม คุณ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่ง มันก็ต้องฝึกฝนถูกต้องไหมครับ พูดไม่ค่อยมีมารยาทของพวกนี้มันต้องฝึกฝน ถามว่าทำไมเรื่องของ เขาเรียกว่า ต้องฝึกฝนเรื่องของการพูดเนื่องจากว่าตอนนี้คุณพิมพ์มากกว่าพูดคุณใช้มือสื่อสารมากกว่าออกจากปากแล้วเราก็ไม่รู้ว่า นะครับเราจะพูดอย่างไรถึงจะเหมาะสม นะครับอย่างวัฒนธรรมไทยเราบอกว่ามีหางเสียงด้วย นะครับแล้วก็ใช้น้ำเสียงที่มันเหมาะสม นะครับกับบุคคลที่เรากำลังสนทนาอยู่ นะครับอย่าใช้มาตรฐานเดียวทั้งหมด เพราะว่าคุณกำลังสนทนาอยู่กับคนที่มีความหลากหลายทางความคิด นะครับ หลากหลายทั้งอะไรครับ อายุอะไรต่างๆนานา นะครับนั่นก็คือในเรื่องของการพูดโทรศัพท์ ตอนนี้คุณก็กังวลใจที่จะพูดเนื่องจากว่าเราไม่ค่อยได้พูด นะครับเราไม่ค่อยได้พูด อันต่อมาครับ อันต่อมาก็คือมารยาท ในพวกตระกูลแชททั้งหลายแหล่ นะครับ มารยาทในกระดานข่าวสาธารณะยังไม่ถึงแชทนะครับแชทจะเป็นอันต่อไปกระดานข่าวสาธารณะอย่างเช่นการโพสต์ใน อะไรครับ พันทิปอะไรอย่างนี้เป็นต้น ในเว็บบอร์ดในบล็อก ที่นะครับทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ถามว่ามารยาทตรงนี้นะครับ จะแนะนำอะไรยกตัวอย่างเช่นนะครับเขาต้องการความช่วยเหลือ นะครับเราก็ต้องให้ความช่วยเหลือ บางคนก็ชอบไปพูดแบบขำๆนะครับบางคนก็ไปพูดในเรื่องแบบขำๆหรือบางคนก็ไปโพสต์ปุ๊บวงแตก จบด้วยข้อความนั้นไปเลยอย่างนี้เป็นต้น นะครับแล้วก็ไม่มีบทสนทนาต่อไป จนบอร์ดนั้นหรือเว็บนั้นนะครับไม่มีประโยชน์ในการที่จะสืบหาข้อมูล นะครับ มันมีประโยคหนึ่งนะครับของการใช้ดิจิทัลในยุคปัจจุบัน เขาบอกว่าถ้าคุณต้องการหาความจริง ในโลกนี้ ถ้าต้องการหาความจริงในโลกนี้ให้โพสต์ข้อความที่ มันเป็นเรื่องผิดเข้าไปก่อน แล้วความจริงจะปรากฏ คือเอาโพสต์สิ่งที่เรารู้แล้วกันครับไม่ได้บอกว่าความจริงหรือความเท็จนะเอาโพสต์ในสิ่งที่เรารู้คือโยนลงไปในน้ำอะไรครับน้ำออนไลน์นี่แหละ น้ำดิจิตอลน้ำอินเทอร์เน็ตนี่แหละโยนคำถามนั้นลงไปแล้วคำตอบของคุณจะเกิดขึ้น เหมือนคลื่นน้ำเลยอย่างนี้เป็นต้นจนคุณได้รับคำตอบที่แท้จริง นะครับนั่นเป็น วลีนะครับของการใช้ดิจิทัลในยุคปัจจุบัน ดังนั้นคุณอย่าเป็นคนทำให้วงแตกวงแตกก็คืออะไรครับ อาจจะแบบเงียบกริบไม่พูดต่ออย่างนี้เป็นต้นนะครับอันต่อมาก็คือกรณีที่คุณแชท นะครับก็สื่อสารกันด้วยข้อความเหมือนกัน นะครับก็คงจะต้องเลือกใช้คำศัพท์ที่มันสื่อความหมายที่ดีนะครับถ้าเป็นแชท private chat โอเคไม่เป็นไรครับคุณรู้ว่าคุณกำลังคุยกับใครแต่ถ้าแชทอยู่ในกลุ่มนะครับมันก็เหมือนกับกระดานข่าวนั่นแหละนะครับเนื่องจากว่าหลายคนเข้าถึงนะครับต่อมาก็คือวิดีโอคอล นะครับวิดีโอคอล ถ้าวิดีโอคอลผมไม่ได้บอกว่าการไม่เปิดนะครับไม่เปิดกล้องเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ไม่เป็นไรไม่เปิดก็ไม่เป็นไรเนื่องจากอะไรครับเนื่องจาก Bandwidth ที่คุณต้องใช้หรือ bandwidth ที่มันวิ่งเข้าเครื่องผมนะครับหรือการกระจายไปยังให้พวกเราอาจจะหยุดชะงักได้เนื่องจากว่ามันจะจำเป็นที่จะต้องใช้ bandwidth สูงไอ้ 4G 5G ของคุณที่กำลังมีอยู่มันก็จะหมดเร็วขึ้นอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ดังนั้นนะครับกรณีที่ต้องเปิดกล้องนะครับคุณจะต้องทำยังไงบางทีเห็นแต่หน้าผากเนี่ยครับ เป็นไหม เห็นแต่หน้าผากก็ไม่รู้จะเปิดกล้องทำไมแหละ นะครับยิงกล้องขึ้นไปบนหลังคาอย่างนี้เป็นต้นการแต่งตัวการนั่งการยืนการเดินอะไรพวกนี้นะครับรวมทั้ง การแสดงสีหน้าท่าทาง เนื่องจากว่าบางทีการเปิดกล้องนะครับหลายคนอย่างเดียวห้องนี้ประมาณ150คน148คน นะครับบางคนอาจจะอะไรครับ แสดงสีหน้าท่าทางที่อะไรครับเห็นได้อย่างชัดว่าอ๋อไม่อยากฟังเบื่อหน่ายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับการสื่อสารเราก็คงจะต้อง concentrate กับอะไรครับคนที่เรากำลังสื่อสารอยู่บนโลกออนไลน์นี้นะครับและอันสุดท้ายนะครับ หลายคนอาจจะถูก เขาเรียกอะไรครับคำศัพท์ที่อยู่ในเกมที่ชอบ กีดกันคนอื่นดูถูกคนอื่น มีใครจะตอบไหมครับ หนุ่มๆหรือสาวๆที่เล่นเกมแล้วชอบ บางคนนะครับ กลางๆอ่ะเราชอบพูดนะครับเหยียดหยามคนอื่นหรือดูถูกคนอื่นการเล่นหรือฝีมือของคนในทีมจนไม่อยากเล่นแล้วไม่อยากคุยละ นะครับเล่นผ่านๆไปแล้วก็เลิกอะไรอย่างนี้เป็นต้นตรงนี้มีเยอะครับเนื่องจากว่าอะไรครับคนมันเล่นเกมออนไลน์นะนึกภาพออกไหมคนเล่นเกมออนไลน์บางทีก็ โอเคถูกต้องครับ toxic นะครับที่พูดแล้วลืมไปว่าคนที่เขาฟังเขาก็มีความรู้สึกจี๊ดในใจหรือเจ็บปวดนะครับดังนั้นคนที่เป็น toxic ที่สร้าง toxic ที่อยู่ในเกมนะครับ ก็เยอะครับเยอะนะครับ คนเกรียนที่อยู่ในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งคนอื่นนะครับนั่นก็คือ การสื่อสารบนเกมนะครับก็เพื่อให้เกิดการเล่นที่ไม่อะไรครับไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญนะครับก็อย่ามีกรณี toxic นะครับให้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอะไรครับความเคยชินดังนั้นนะครับมารยาทในการติดต่อสื่อสารพวกนี้วิดีโอคอลเห็นหน้าเห็นตาแล้วก็ฟังน้ำเสียง การออนไลน์เกมก็ได้ฟังเสียงครับ ก็ได้ฟังเสียงแต่การแสดงออกมันเราไม่เห็นอยู่แล้วเนื่องจากว่าเราใช้ตัวละครในเกมเป็นอะไรครับเป็นตัวแทนของเราเป็น player เป็น player ก็คือเป็นผู้เล่นแทนเราส่วนมารยาทไอ้ตัวบนนะครับได้ยินแต่เสียงไม่เห็นหน้าก็ต้องระวังเห็นแต่ตัวหนังสือนะครับก็ต้องระวังเช่นเดียวกันดังนั้น นะครับก็ต้องเกิดความสุภาพเรียบร้อยให้เกียรตินะครับสนทนาด้วยข้อความที่ดีแล้วก็ช่วยเหลือบุคคลอื่นกรณีอย่างเช่น เขาขอความช่วยเหลือผ่านบอร์ดอะไรพวกนี้นะครับก็ให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสมอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นก็คือในเรื่องของมารยาทในการใช้นะครับอินเทอร์เน็ต นะครับเรามาดูครับว่า5สิ่ง นะครับ5สิ่งที่ควรกระทำ นะครับที่ควรกระทำ เพื่อเป็นอะไรครับเพื่อเป็น digital empathy อันที่1นะครับอันที่1การที่เราจะเอาใจเขามาใส่ใจเราได้นะครับขอให้คุณปฏิบัติ ต่อบุคคลอื่นเหมือนสิ่งที่คุณต้องการให้เขาปฏิบัติต่อเรา นะครับ คุณอยากตบหัวคนใช่ไหมคุณอยากถูกตบหัวใช่ไหมคุณก็ไปตบหัวคนแบบนี้เป็นต้นคุณจะได้ react แบบนั้นเลยขึ้นมาทันที ดังนั้นนะครับดังนั้นการที่เรื่องง่ายที่สุดเลยก็คือถ้าคุณต้องการให้คนอื่นมีมารยาทกับเราเราก็ต้องมีมารยาทกับเขาก่อนแบบนี้เป็นต้นนะครับนั่นก็คือลักษณะของ การปฏิบัติแบบง่ายๆนะครับต้องการให้คนเขาเคารพเราเราก็ให้รู้สึกให้เกียรติเขาเคารพเขาอะไรอย่างนี้เป็นต้นอยากให้เขาพูดดีกับเราเราก็พูดดีกับเขาก่อน นะครับนั่นก็คือลักษณะของอะไรครับการปฏิบัติตนต่อบุคคลอื่น อันที่สอง นะครับอันที่สองนะครับ โพสต์แต่ความจริง นะครับโพสต์แต่ความจริง นะครับ แน่นอนแหละ บางทีนะครับข้อความที่อยู่ในสื่อสังคมออนไลน์ผมมองดูว่า ประมาณสัก 70-80% เป็นข้อความ ที่เป็นความคิดเห็นเป็นข้อความที่แสดง กับกิริยาอะไรบางอย่าง นะครับจำนวนมากเลยจนทำให้ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นคนรู้สึก เช่นหนึ่ง รู้สึกวิตกจริตกลัวว่าคนอื่นเขาจะว่าเรายังไงสองรับสารแต่สิ่งที่มันไม่ดี จนเรา เขาเรียกว่าซึมเศร้าเหรอ หรือคิด หรือเศร้าเหรอเห็นแต่ข้อความที่มันแบบมันไม่ดีอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องป้องกันตัวเราก็คือว่าเราก็ เลือกรับเฉพาะสิ่งที่มันอะไรครับสิ่งที่มันเหมาะสม กับเรานะครับหรือสิ่งที่ดีดังนั้นนะครับ กรณีที่เราเป็นคนกระทำล่ะเราก็โพสต์แต่ในสิ่งที่เป็นความจริงสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันที่สาม นะครับอันที่สามให้คิดก่อนที่จะคลิก นะครับยกตัวอย่างเช่นกดไลค์ หรือแชร์ หรือกดข้อความอะไรบางอย่างอย่างเช่นคุณกำลังพิมพ์ข้อความนะครับก่อนที่จะคลิกส่งลองเช็คดูก่อนครับว่า เราใช้ภาษาเป็นยังไงบ้าง คนอื่นเขาจะอ่านแล้วเขาจะเข้าใจไหมเนื่องจากเพื่อนคุณใน Facebook สมมุตินะครับคุณเป็นคนโพสต์เพื่อนคุณใน Facebook มีตั้งหลายกลุ่มอย่างน้อยตอนนี้ถ้า classify ได้ อย่างน้อยก็มี3กลุ่มแล้วกันอ่ะ 1กลุ่มครอบครัวคุณและกลุ่มเพื่อนคุณที่อยู่ตาม ที่ตั้งของคุณบ้านของคุณ2กลุ่มเพื่อนสมัยโรงเรียนและ3กลุ่มเพื่อนปัจจุบัน อาจจะแถม4ก็ได้ครับกลุ่มอื่นที่คุณกำลังสื่อสารกันอยู่แต่คุณใช้ Facebook อันเดียวกัน เมื่อคุณใช้ Facebook อันเดียวกันปุ๊บคุณจะพิมพ์ข้อความบางอย่างมันอาจจะไปกระทบความรู้สึกอะไรกับเพื่อนคนละกลุ่มกันก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นคุณต้องการที่จะ ตำหนิเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมและก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในชุมชนเดียวกันกับคุณ และคุณก็ใช้คำพูดที่เป็นปกติเลยคือไม่สุภาพ แล้วอีก4กลุ่มที่เหลือล่ะครับ เขาจะรับได้กับข้อความนี้ไหมอย่างนี้เป็นต้น นะครับอันที่4ครับ อันที่4คือเราต้องพยายามรักษาข้อมูลส่วนตัว ของคนอื่น ข้อมูลส่วนตัวของคนอื่นก็คือ เราต้องรู้ว่าครับว่าข้อมูลส่วนตัวของเราคืออะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น รูปภาพ ชื่อสกุลที่ตั้งอะไรต่างๆนานาเช่นเดียวกันครับ เราไม่ควรใช้สื่อสังคมออนไลน์ของเรานะครับไปโพสต์รูปหรือแชร์รูปหรือส่งรูปนะครับที่เป็นรูปคนอื่นเพื่อนเราอย่างเงี้ยครับในอิริยาบถที่มันไม่เหมาะสม นะครับอย่างเช่นคุณต้องการล้อเล่นกับเพื่อนตอนที่ไปปาร์ตี้กันแล้วมันก็เผลอพูดประโยคที่มันไม่เหมาะสมหรือ เมาหลับ แล้วก็ถอดเสื้อผ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้น ของพวกนี้นะครับก็ไม่ควรที่จะสร้างความอับอายให้กับคนอื่นภายหลังจากที่คุณสนุกไปแล้ว นะครับตอนสนุกคุณก็สนุกอยู่แต่หลังจากนั้นมันเริ่มที่จะไม่ดีแล้วอย่างนี้เป็นต้นรวมทั้งนะครับอาจจะถูกแฮกข้อมูลบัญชีการใช้งานก็ได้ นะครับอาจจะถูกแฮกข้อมูล การใช้บัญชีการใช้งานก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่าถ้ามีข้อมูลนะครับเยอะๆเขาก็สามารถที่จะปลอมได้บางคนถูกปลอม Facebook นะครับในข่าวล่าสุดเป็น5ปีโดยไม่รู้สึกตัวเลยว่ามีคนปลอม Facebook ของตัวเอง แล้วก็ไปใช้ทำอะไรบ้างก็ยังไม่รู้เลยนะครับ อันต่อมาก็คือหลีกเลี่ยงการโต้ตอบด้วยอารมณ์ นะครับหลีกเลี่ยงการโต้ตอบด้วยอารมณ์นะครับก็คือลักษณะของ เมื่อคุณเห็นข้อความที่คุณมีความรู้สึกไม่ดีต่อมันแน่นอนครับคุณก็คันไม้คันมือและคันปาก ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหน่อยนะครับ เช่นถ้าคุณจะโต้ตอบก็ใช้ภาษาที่มันไม่สร้างความแตกแยกไม่สร้างความเกลียดชัง ไม่ส่อเสียดไม่เสียดสี นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการที่จะถูกโต้ไปโต้มาจนไม่จบแบบนี้เป็นต้นนะครับนั่นก็คือลักษณะของ การฝึกนะครับฝึกเพื่อที่จะทำตัวให้มีมารยาทนะครับทางดิจิทัลนะครับ